สวัสดีครับก็สำหรับความรักกับเสียงเพลงของอ็อฟล่ะบอกว่ามันเป็นสิ่งคู่กันครับบางทีบางทีการที่เราเอ่อ มีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งการฟังเพลงของเราก็จะก็จะเปลี่ยนไปครับหรือแม้แต่ เอ่อสมมุติถ้าเกิดว่าเรา มีความรู้สึกเอ่ออะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเพลงมันก็เป็นตัวบอกความรู้สึกของเราได้อีกหนึ่งอย่างครับผมก็สำหรับอ็อฟว่าเพลงกับกับความรู้สึกกับความรักอะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็นสิ่งคู่กันครับ ครับสำหรับตัวอ็อฟนะครับก็อยากจะฝากนะครับ SoLS สามนะฮะก็ Season of Love Song นะฮะครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม แล้วนะฮะ Music Festival ซึ่งเป็น Music Festival ที่ใหญ่มากๆนะฮะจุคนได้ สองหมื่นห้าพัน คนแล้วเอ่ออยากจะให้มาซื้อบัตรกันเพราะว่าจริงๆ ครั้งนี้เนี่ยอ็อฟก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มีโอกาสมามาร่วมกับเอ่อเทศกาลดนตรีครั้งนี้นะฮะแล้วก็มีศิลปินอีกหลายท่านเลยครับที่เป็นครั้งแรกเหมือนกันก็อยากจะฝากให้กับทุกๆคนนะฮะเอ่อได้มาสนุกกันนะฮะแล้วก็อ็อฟว่าคงได้ได้อะไรใหม่ๆ กลับไปเอ่อแล้วก็คงมีความสุขกันแน่นอนครับผมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเทศกาลดนตรีดีๆครั้งนี้ครับ